บางทีเขาก็เป็นเมตตาอะไรเงี้ย คือพกเมตตามาก็แบบกันผีไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ยพี่ของผมพกแบบตรงตรงตรงสายเลย ตรงอะไรครับ ตรงมีดหมอครับ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นครับเมื่อวานครับไปขอมา อันนี้กันได้แน่นอน บินมาเมื่อเช้าตีห้าพี่ ตีห้า ผมกลัวมัน delay แล้วมาไม่ทันขอนแก่นชอบ delay พี่
เออนี่คิดเผื่อคิดเผื่อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นขึ้นเครื่องยี่สิบสองมันเป็น delay
ว่าอะไรครับพี่
เอาดาราเบื้องหลังเขากับเซียนหลังคนเดียว
ทางเอาท้าวเวสสุวรรณมา
รู้จักแต่เซียนหรั่ง
สรุป ปกติผีธรรมดามาไล่
เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด กับ ท้าวเวสอยู่คนละหน้าตอนนี้
เอามา
หลวงปู่ทวดเนี่ยกำลังงัด
กินแล้ว
คนมา
ใครจะออกจากหน้าเรียน
ไอ้ออกจากหน้าพี่ แล้วนี่กูไม่ ใช่เลยนะ เขาเขาไล่เขาไล่
แล้วพี่เราไปกับเมตตา
พวกดูดูดูแล้วพวกผมแหละ
อื ม
พาคนมาไล่
ไม่ได้มาไล่เขาก็คือใส่ไว้อย่างนี้ไม่ได้ออกมาแบบ
อ๋อ
อย่างนี้ไม่ได้ออกมาใส่ไว้กับตัว
เก็บก่อน
ท้าวเวสเขาแบบไม่ได้ไล่ผีครับเขาแค่กำราบคือเหยียบ เหยียบผีลงไป
เริ่มเริ่มโมโหแล้ว
วันก่อนผมไปเรียนหลักสูตรสู้กับผีมา เขาสอนอะไรบ้างเขาสอนให้ใจเย็น มันจะได้ตายสงบ
ใช่แล้วตายอย่างสงบ
อ่านั่นไงใจเย็น นิ่งๆแค่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งถ้าถ้าหมีมันวิ่งเข้ามาหาเราเราตะโกนครับ
ว่า
ออกไป มันแบบคนคนหมีก็จะแบบเฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ยไอ้เนี่ยอันตราย
แล้วถ้าเป็นหมีเลย
ถ้าเป็นหมีเลยก็บอก
ดูสายตาเราบอกว่าเป็นสิ่งแน่นอนเลย
กินด้วยกัน
กินเป็นเพื่อน
กินเครื่อง ไม่ยากไม่ยาก
นี่ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย
เอออันนี้เหมือนอันนั้นเลยอะ
จริงๆไม่ได้อยากเอาไปเยอะแต่เต็มกระเป๋าไปนั้นเลย
เอามา
ไม่ได้แล้ว มันเอาอะไร
ที่มีตำเครื่องนะที่แบบ
อืม
เนาะ
คืออย่าง
อืม
ผมว่าได้
เอา มันคือสื่อ
รอดูไว้
เข้าครัวลัทธิ
อืม อืมเหมือน
ออกมาเป็นถุงนอนเลยเท่าที่กูม้วนอย่างนี้ มึงว่าไปทำไมอ่ะ แค่อยาก ทำอะไรเนี่ย
สัตว์เอ้ย
ม้วนตั้งนานมีม้วนม้วน
เออขนมใส่ดีกว่า
มือจิกคอ
ท่านผู้มีเกียรติคะ
กำยาดม
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของสาย
กลัว
อืม
การบินแอร์เอเชีย
อืม
กลัวเครื่องบิน
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะกลับมาใช้บริการกับเราอีกในโอกาสต่อไปค่ะ
สงสัยต้องกลับไปนั่งรถแล้วมั้ง ติด ติดรถตู้เลย
ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวได้นั่งแน่สัตว์ห้าชั่วโมงอะ
อืม
ก็ครั้งนี้ก็ประมาณพันห้าร้อยเมตร
อืม
อย่าลืมที่บอกไว้นะ
อืม
ก่อนออกรบ
อืม
บีบแต่สั่ง ไฟสามครั้ง แค่ติดฟิล์มดีๆก็โอแล้ว
รำคาญ
ห้าร้อยเมตร หนึ่งจุดห้าโลพันห้าร้อยเมตร
เออ
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร
ที่นี่เขาเดินกันมาบ่อยอะวะ
ชันมากชันมาก
ใช้คำว่าชันมาก
ชันลิฟต์
ที่ไว้เดียว
รอเป๋าฮะ ฝรั่งโหลดเป๋า เนียนเลยคนแบบนี้หมดเลยเยอะ
消えてくれるかね。
เกาหลีเกาหลีเกาหลี แขกปากี
優しいの勾玉。おっと、終わりだよ。早いとこ済ませないとね。
ถ้าผมลง
消すだけだ。
ก็จะไม่มีรูปที่เราถ่าย
俺に任せろ。
そ
行が悪いね。は力、
舐められたもんだな。
速度は重さ。小賢しいね。行くよ。優しさの勾玉。終わりだよ。
ええな。
おっと。
任せろ。
นึกว่ามากับครอบครัว มันพ่อแม่ลูกเลย
行儀が悪い。終わりだよ。
喉笛引き裂いてそれで終わりよ。
เกลียดแน่ไอ้แม่
ランキャ
手強いね。終わりだよ。
ไม่เห็นอะไรเลย
เหี้ยอะไรเลย
วันที่เราขึ้นไปยอด
ก็
จะเป็นอย่างเงี้ยป่ะ
行くぜ。わしがやろう。おっと。終わりだよ。手強いね。終わりだよ。
させねえ。
手強いね。おっと。
消すだけだ。
こりゃいかん。
それ消すだけだ。
ทุกคนนั่งรถตู้ พวกเรานี่เปิดกระจกชิลสบายตอนนี้
参ったね。
ถึงไหนนะ ถึงตรังนะครับ ก็อีกร้อยโลร้อยกว่า โอเคนะ ดีกว่าสิบหกชั่วโมงไหนสัตว์ ตอนนี้อยู่ใกล้แล้วประมาณชั่วโมงนึงระหว่างทางไปแม่ฮ่องสอนก็ไปถึงก็คิดว่าน่าจะยาว
กิจกรรมที่เราทำเมื่อกี้ระหว่างนั่งก็คือ ให้เซียนหลังพูดไปเรื่อย
เดินหลังพูดตั้งนาน
พูดมาชั่วโมงครึ่งอะไร ๆเล่าเล่าเรื่องดีบ้างเหี้ยบ้าง
แพ้
ไม่ใช่ชั่วโมงครึ่งมันพูดมาสามชั่วโมง
ถึงแล้ว
กินบ่
ใช้เวลาทั้งหมด ใช้เวลาทั้งหมดเราเริ่มออกเดินทางตอนบ่ายโมง ครึ่ง ก็ตอนนี้ ฮะห้าทุ่ม สิบเอ็ด สิบชั่วโมง สิบชั่วโมง
พรุ่งนี้เราต้องเดินทางออกจากนี่ไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
นี่นะ
เออเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ตื่น เฟยหน้าตื่นคนแรก
เดี๋ยวเรานั่งพูดคุยแยกของจัดกระเป๋า
เฮ้ย โอเค
เฮ้ยห้องดีเลยห้องดีเลยเฮ้ยเป็นไงโอเค แล้วก็เดี๋ยวจัดกระเป๋าเรียบร้อยพรุ่งนี้เราสบายๆรถมารับสิบโมงครับก็ ตัดสินใจถูกที่ นั่งเครื่องมาแล้วก็มาไม่งั้นสิบหกชั่วโมงตอนนี้ ยังนอนอยู่รถอยู่เลย
เอาไข่อยู่บ่
นิดเดียว
ได้ไหม
อืม
นี่เสื้อปล่อยกูไปครับทุกคน ปล่อยกูไปครับ โอ้ย มาใหม่ครับ ปล่อยไปครับ ถ้าอยากได้เจอกันที่ฟูมีเฟสครับ เราไปขายที่งานฟูมีเฟสนี่เรามี ใส่สบายมากขายได้ฟูมี